ได้มาอีกคันแล้วนะครับ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด คันนี้ LTZ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบหก ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษนะครับ สีหายากแล้วนะครับ วันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวไปดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ผมเป็นต่อนะครับ ขออนุญาตนำเสนอรถยนต์เข้าใหม่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ Chevrolet Trailblazer นะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด LTZ โฟร์ Wheel นะครับ ปี สองพันสิบหก สีพิเศษนะครับ ต้องบอกว่าสีนี้นานๆมาที จริงๆ ผมว่าไม่ใช่นานๆ ผมไม่ค่อยได้สีนี้มาเลยนะ <laughs> นะครับ คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เจ้าของเดิมเป็นคุณหมอนะครับ ท่านเอาไปแต่งเพิ่มเติมมานิดๆหน่อยๆแต่ผมว่าลงตัวนะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าจำเป็นต้องมีนะฮะ ของมันต้องมีประมาณนี้นะครับ เริ่มจากหน้าตานะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเป็นโมเดลเขาเรียกว่าปลายโมเดลแล้วนะครับ เป็นตัวโฉมสุดท้ายก่อนที่จะ minor change เปลี่ยนหน้าตาปรับหล่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่โฉมนี้ผมว่าดูดุแล้วก็ดูบึกบึนสไตล์ เขาเรียกว่าเป็นรถอเมริกันพอสมควรนะครับ ในเรื่องของหน้าตานะครับ เป็นไฟ multi-reflector มีโคมลูกแก้วนะครับ มี ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่อะไรต่างๆ รวมในโคมเดียวกันไปเลยนะครับ และก็พิเศษก็คือมีตัวไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี เพิ่มจุดสังเกตในเวลากลางวันที่นะฮะ ตัวนี้ติดครบทุกหลอด <laughs> ทำไมผมต้องบอกว่าติดครบทุกหลอด เพราะส่วนใหญ่ถ้าติดเพิ่มเติมแล้วมันไม่ค่อยติดนะ มันหลอดขาดบ้างบางหลอดอะไรอย่างนี้นะ แต่คันนี้ติดให้ทุกหลอดนะครับ เชฟโรเลตเนาะก็พิเศษในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ ที่เป็นโคมลูกแก้วแบบนี้นะฮะ มีไฟตัดหมอกที่โดดเด่นกว่าเจ้าอื่นอยู่พอสมควรนะครับ ในเรื่องของล้อนะฮะ ขยับมาด้านนี้ก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องของทางตัวท็อป LTZ ถ้าเป็นตัว LT จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ อ่า สิบหก นะครับ ถ้าเป็น สิบแปด จะเป็นตัวท็อป LTZ ลายนี้สวยแล้วก็ดูแข็งแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็ล้อนะครับยางยางนะครับ เป็นยางใหม่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบ สินะครับ เมื่อกี้ผมดูปียางมาปี สองพันยี่สิบ นะนะครับ ถือว่ายางใหม่ยางใหม่นะครับ สีสวยนะนะครับ โอเค ดูรอบคันกันหน่อย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียม ตัดมาสวยงามทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ในเรื่องของอ่ากันศาสตร์ประตูนะครับ มีมาให้ สีนี้ผมว่า ไปเหมือนผมนึกออกแล้วไปเหมือนกับตัว เอ็ม จี ตัว เอ็ม จี ห้า แต่เข้มกว่านี้หน่อย แต่ผมมองว่าสีเนี้ยเวลาที่มันตัดโครเมียมมันดูสวยนะครับ ตัดดำตัดโครเมียมเนี่ยดูสวยดูหล่อลงตัวเลยทีเดียวนะครับ บันไดข้างคันนี้ผมถือว่า จริงผมชอบดูบันไดข้างนะ เวลาที่รถสูงหรือว่ารถที่มันเขาเรียกว่าเป็นรถยกสูงแล้วมีบันไดข้างที่เป็นชิ้นเดียวแบบดูเรียบๆแบบนี้นะครับ เวลาที่ใช้งานหนักไปกระแทกมาโดยเฉพาะตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ รอยค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าการที่เจ้าของเดิมเนี่ยขึ้นลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เหยียบเนี่ยมันจะมีรอยนะครับเนี่ยคันนี้สมบูรณ์สมบูรณ์ มือเปิดที่สวยงามนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เป็นแถบโครเมียมมาให้ นะไม่ต้องมีการลงการรอยติดมาอะไรเพิ่มเติมนะแต่งเรียบๆอย่างเงี้ยสวยแล้วนะครับด้านบนก็จะมีราวหลังคาที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเชฟโรเลตอยู่แล้วนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้ดูแข็งแรงนะครับ ด้านหลังด้านท้ายนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายแต่ยังไม่ใช่ Full แอล อี ดี นะ มีหลอดไส้ มีหลอดอ่าหลอดไส้มาให้เพิ่มเติมจะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับ เพื่อนะครับที่จะเขาเรียกว่าเวลาซ่อมบำรุงอ่ะราคาไม่สูงนะครับ เพราะไม่ใช่ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้ มีปุ่มเปิดอยู่ด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Trailblazer อยู่แล้วนะครับ มีกล้อง built-in อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นกรไฟฟ้านะครับตรงนี้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยผมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือถ้าตัวเอาตัวเชฟโรเลตจะเป็นสีแดงแบบนี้ ถ้าเป็น Isuzu Mu X จะเป็นสีขาวนะครับ แต่คล้ายๆกันนะผมว่า แล้วก็ไม่ได้มีสปอยเลอร์หลังมาให้ แต่ว่าทรงของเขาก็จะประมาณว่ารับกับตัว ไฟไฟไฟเบรกดวงที่สามพอสมควรนะครับ ใครอยากไปติดตั้งเพิ่มก็ได้นะนะครับ โอเค ด้านหลังนี่คันนี้นี่ผมพับไว้ให้ <laughs> พับไว้ให้แล้วนะ ก็คือของด้านหลังของทาง Isuzu เองหรือว่า Trailblazer เองนะครับ มีความพิเศษก็คือพับเบาะเรียบได้นะครับ และเบาะแถวที่สามนั่งได้จริง ถามว่าทำไมต้องบอกว่านั่งได้จริงมันก็นั่งได้ทุกรุ่นนั่นแหละนะครับ แต่ว่านั่งสบายนะครับ เนื่องจากเบาะของเขานะครับ จะดูสูงแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ฮะเบาะสูงประมาณนี้ แล้วยังสามารถที่จะดึงหัวเบาะขึ้นมาสูงได้ขนาดนี้เลยนะครับ คนตัวสูงนั่งสบายแน่นอนนะครับเนี่ยนั่งยาวๆนั่งได้แน่นอนนะ แล้วก็เบาะแถวที่สองนะครับสามารถพับเรียบไป นอนได้เลยต้องบอกงี้นอนได้เลยนะครับ ซึ่งก็นะอย่างที่ทราบกันก็คือรถ โฟร์ wheel แบบนี้รถครอบครัวแบบนี้นะครับเป็น camping car ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โดยเฉพาะคันนี้มีกล่องเก็บสัมภาระด้านหลังมาให้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ดูแปลกอะไร ถ้ามันเป็น Mu X แต่ถ้ามันเป็น Trailblazer มันจะดูมีของทันทีนะครับ เพราะโดยปกติของ Trailblazer จะไม่มีกล่องตัวนี้มาให้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโมเดลสุดท้ายอย่างที่ผมบอกก็คือเลยมีกล่องมาให้นะครับ เป็นกล่องเก็บสัมภาระนะครับ เครื่องมือแม่แรงมีไหมคันนี้นะครับ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับอ่ามีมาให้นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่อ่าอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ สายรัดก็เป็นของตรงรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเองแสดงว่าคันนี้นะครับยังไม่ได้แกะไปใช้งานเลยนะครับ โอเค พอถ้ามีกล่องแล้วตัวนี้มันจะคงขวางหน่อยนะ <laughs> นะครับเนี่ยเวลาใส่มันจะแบบนี้ต้องบิดมางี้แล้วก็ล็อกนะถ้าเป็น Trailblazer นะครับ โอเคมี เขาเรียกว่าเป็น power outlet มาให้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ห้อยของนะครับ ห้องโดยสารด้านในนะครับ เบาะจะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำมีความสปอร์ตแต่นะครับผ้าหลังคาเป็นสีสว่างๆสีครีมสีขาวประมาณนี้จะทำให้ห้อง โดยสารดูกว้างขึ้นนะครับ ไม่ดูมืดไม่ดูแคบไปนะครับ โอเค ขยับมาขยับมาดูที่ภายในของตัวรถนะครับ อ่าโอเค ภายในตัวรถก็อย่างที่บอกเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำ มีความเขาเรียกว่า ลงตัวนะผมว่าสีนะครับดูมืดนะครับยุคใหม่ๆมาก็จะมี Fortuner แหละนะครับที่เป็นสีโทนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ภายในต่างๆนะครับ มีเบาะปรับไฟฟ้านะเบาะปรับไฟฟ้าที่เป็นทรงเดียวกับ มิว เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับ เป็นทรงเรือใบผมเรียกเรือใบแบบนี้นะครับ แล้วก็เบาะไม่แตกไม่ไม่แตกไม่ยุบไม่ย้วยนะนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ สามพัน กิโลเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่านะครับ อ่านะครับ รอสักครู่รอสักครู่ อ่าเรือนไมล์เขาดูดูเก๋ขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจว่า Minor Change เนี่ยเขาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ดูไปคล้ายๆกับเจ้า Chevrolet Sonic นะ เลขไมล์ขึ้นยัง โอโอเค ต้องกดอย่างนี้นะครับ อ่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ สามพัน กิโลโดยประมาณนะครับ หนึ่งแสนสามพัน กิโลผมว่าอันนี้ไมล์แท้นะครับ ปี สองพันสิบหก ก็ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้มากอะไรมากมายนะครับ รถครอบครัวก็ประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยไม่มันไม่เงานะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้ารถที่วิ่งน้อยๆแต่ว่าพวงมาลัยนี่มันเงาเลยนะฮะ นะฮะอันนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีการกลับการกรอไมล์มานะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นไมล์นะครับประมาณนี้แล้วก็พวงมาลัยมีลายมี ความเดิมอยู่ประมาณนี้ถือว่าเจ้าของเดิมใช้ไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นตัว แอล ที แซด นะครับเพิ่มเติมก็คือจะมี Cruise Control นะครับแล้วก็ตัวนี้ฝั่งนี้มีอยู่แล้วนะครับ แอล ที หรือ แอล ที แซด มีให้อยู่แล้วนะครับ เอ๊ะตัวนี้เห็นไหมมีครอบสีดำมาให้ด้วยนะสองข้างนะดูดูหล่อขึ้นเพราะตรงนี้แหละ <laughs> นะพวงมาลัยก็ดูสปอร์ตขึ้นพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีตัว แอร์ที่เป็น แอร์ออโต้นะครับ แอร์ดิจิตอลที่เป็นทรงเดียวกับ มิว เอ็กซ์ นะครับ เป็นโดนัทแบบนี้นะครับ ควบคุม สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ทุกอย่างรวมในนั้นหมดนะครับ มีจอให้ มี Navigator ให้นะครับ แล้วก็นะฮะในเรื่องของ โฟร์ wheel นะครับ คันนี้พลาดไม่ได้กับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้นะครับ การเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะนะครับ โฟร์ wheel ของเขาก็จะเป็น แบบ part time นะครับ เลือกใช้ขับสอง ขับสี่ ขับสี่ low ได้นะครับ เพียงปลายนิ้วหมุนนี่ประมาณนี้นะครับ เชฟก็ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับกำลังเหลือๆนะคันนี้ สองร้อย แรงม้า เดี๋ยวไปดูในเรื่องของห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับสำหรับ ตัว Trailblazer นะครับ เป็นเครื่องยนต์ เอ็กซ์ แอล ดี สองแปด นะครับ เป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าพัฒนามาเป็นตัวสุดท้ายปลายโมเดล สองร้อย แรงม้านะครับ ห้องเครื่องคันนี้พิเศษนะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ มีโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Evo ตัวนี้ผมมองว่าดีนะครับ เพราะบางรุ่นนะครับ บางรุ่นที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ โช้คเขาคือเปิดปุ๊บเด้งแบบแรงอ่ะเด้งเด้งแรงแล้วก็ปิดยากนะมันแข็งไปแต่คันนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีเจ้าของเดิมท่านติดมาในองศาที่เหมาะเลยนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ห้องเครื่องนะครับดูนะครับท่านผู้ชมครับดูรายละเอียดของห้องเครื่องนะครับ เห็นไหมครับซับในสวยเลยนะครับเนี่ยแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับฝากับแผ่นฝากระโปรงไม่เคยแกะ แกะก็มีตัวติดโช้คนี่แหละนะครับแต่ว่าไม่ได้แกะไปทำสี เพราะฉะนั้นสีนี้จึงค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็นี่ครับสีแต้มต่างๆอยู่ครบนะครับท่านผู้ชม เนี่ยคันนี้สวยนะครับเพราะบางคันเนี่ยนะครับเนี่ยฮะถ้ามีคราบน้ำมันเครื่องหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะโดนพวกไดชาร์จพวกร่องหรือว่า ที่ซ่องสุมของ เขาเรียกว่าคราบน้ำมัน <laughs> นะครับผมเรียกว่าที่ช่องสุมนะครับเพราะมันจะมีติดอยู่ตามช่องตามรอยตรงนี้เห็นไหมครับแต่นี้สะอาดมากนะครับห้องโดยสารถือห้องเครื่องถือว่าเจ้าของเดิมดูแลได้ดีมากนะครับโอเค ราคาย้ำกันอีกรอบนะครับป้ายแดงล้านสี่โดยประมาณนะครับล้านสามเก้าเก้าวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิป ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถามว่าคุ้มแค่ไหนคุ้มไหมนะครับท่านผู้ชมก็เป็นคนตัดสินเองนะครับก็ลองดูว่าในราคาเท่านี้นะครับรุ่นอื่นหรือว่าค่ายอื่นได้รถอะไรบ้างได้ขับเคลื่อนสี่ล้อไหมนะครับได้ปี สองพันสิบหกไหมแล้วก็ได้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลไหมแล้วสีนี้นะสวยเลยนะครับมีของแต่งให้พอประมาณนะครับ ใครที่สนใจนะคันนี้ผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถหรือว่าอยากสนใจคันอื่นที่นะครับแอดมินท่านอื่นๆนำเสนอในทุกๆวันนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาถามได้นะวันนี้ผมนะครับเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจผมพามาชมอีกทีนึงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ